เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อนะครับ slip-on ใส่กับ ต่อเข้ากับ cat เดิมของตัว Bear หกห้าศูนย์นะครับ ปลายท่อทรง megaphone นะครับ โอเค อันนี้เป็นเสียงเดินเบานะครับ อืม โอเคครับก็มี เสียงดังขึ้นมาครับแต่ก็ถือว่าไม่ดังมากครับพอผ่านตัว หม้อพักอยู่นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากได้ท่อแต่งแต่ว่าเสียงไม่ดังมากก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับชอบแบบไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับที่พวกเรา Ranger Korat นะครับ โอเคครับใบนี้เดี๋ยวมีลูกค้าสั่งจองเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ส่งคลิปเสียงให้ลูกค้าฟังด้วย โอเคครับสวัสดีครับ